สวัสดีค่ะ ไปเก็บผักเสี้ยนเด้มื้อนี้
เก็บกระเทียม โอ้ย เก็บผัก
ผักเสี้ยน
หลายหลาย
พี่ยาบ่มีไฟแม่นบ่นี่
ไฟไหน
ไฟตอดนี่
โน โน บ่มี เอาจังซี่ได้บ่น้อง
เออ เอา เอามันเด็ดได้กรอบๆ นั่นแหละ มีดอกมันยังแซ่บมากิน
อีหลีบ่
แม่น มันสิแข็งๆ กินลำมันจักหน่อย กอแขวพร้อมประมาณ
กอแขว อันหนึ่งกอแขว โอ้ มึงจะพากูมาเก็บแต่ผักซุมื้อเนาะ
เอาเต็มกระตาเลยเด้อ
อีหลีบ่
เออ
มื้อนั้นแซ่บหลายบ่
เออ มื้อนั้นแซ่บหลาย มื้อนี้ให้เฮ็ดให้สองเจ้าเด้
เอา FC เด้
ให้ FC FC เราขอมา ได้สิเฮ็ดผักดองให้ FC เจ้าของก็แซ่บหลายกินหมดเลย พี่ยาอย่าพยายามเอาใบไม้อื่นใส่นำ ขี้คร้านล้างคร้านเรียก
เอานี่เด้ เก่าออกก็ได้แต่ใบเดียวนี่
ลูกเก็บเอาตั้งแต่อันยอดมันโดย
ได้ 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 เดี๋ยวจัดให้ อุ้ย กรอบดีเนาะ
เอายาวๆ เลย ถ้ามันกรอบ กินลำมัน มากินลำมัน
บ่ละ แต่ว่านางว่านางสิเอาไปได้ละผักเสี้ยน
ไป
ไปโอ้
เอามาเก็บเองแล้ว ป้าไปทางพุ่น
บ่ ว่าถึงว่าเนี่ย
พี่ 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 ทางหลัง
ไม่จะเอาเบิดคักเสียขวัญ
เอา มันคันเอาอยู่ดีพ่ออยู่กับพ่อหั่นตัวเนาะ
เนาะ มันต้องย่างลามๆ ไปพุ่นนะ
เอา อยู่นี่มันดังบักหลาย ตากล้องบ่อยากเข้าไปเนาะ
ลำมันน้อยบาง
นี่แหละ ซ้ำนี่แหละพอดี
กำลังคาแขวดีๆ
กำลังคาแขวดีๆ
บ่ต้องยำเอาไปเข้าในแขวก้นเลยบ่
แม่น
หญ้าก็มี หญ้ามีนิดหน่อย
เรียกเอา เรียกเอา อย่าเอาหญ้าเด้อ คร้านล้าง คร้านเรียก ตอนไปล้างให้เรียกอีกเว้ย งามงาม ได้ยินแต่เสียงดังตับตับตับ
เป็นเด็กน้อยคือมักกินแท้
กินหยัง ส้มผัก
กินนี่แหละ
นี่ล่ะ กับแกล้มอย่างดีเลยอะพี่ย่า
นี่ดีละ
กับแกล้มอย่างดี
กินเบียร์ กินเบียร์เบิดมื้อละลัง
กับบักพริกหน่วย กินเบียร์เบิดมื้อละลัง บ่แม่นมื้อละลังเด้ คาบละลัง ตอนเที่ยงน่ะ กินเบียร์เบิดเป็นลังคนเดียวน่ะ
ดีใจนำ
เอาเก็บตรงนี้มันเบิด
เอาเพิ่ม เปิดแอวอยู่
ตรงนี้มันงามเด้ อยากกินเบียร์แบบว่า กินแล้วบ่อ้วน กินแล้วสุขภาพดีเนาะ
โอ้ย
สิกินเบียร์อีหยังฮะ <laughs> ข้ามต้นไม้มาทางนี้
เอาไว้แล้วบอก
เอาแม่
เก็บผักนี่แล้วก็สิไปเก็บผักบุ้งต่อ
ผักบุ้งเฮาก็ต้องเอาตาลมาใส่ตั้ง
ค่อยสิแซ่แม่บ้านเฮามีกระต่ายเดี๋ยวได้มื้อนี้
ถุงเด้
ถุงเฮาก็บ่มี
ถุงมีอยู่ตีนเด้ อยู่หม่องข่อยนั่ง นี่ถ่ายภาพไกลเด้อ
พอละมั้งเนาะ
ไปตรงนู้นปะ อ่ะ เก็บมา
อุ้ยงามคักเนาะ
งามคักกะยังวะ
กรอบกรอบ
เอาไปออมใส่เอาไปออมเนื้อก็ได้เด้พี่ยะออมไก่ออมหยังสินะ
ลวกอู้แซ่บสุดซึ้งเลยผักกระเดาสัดๆเลยลวก
บ่
เออ
เอาเวลาเขาคั้นออกมามันคือบ่ขมคือผักกะเดาซั่น
ลวกผักกระเดาสัดๆเลยลวกน่ะ
ฮะ
ฮะ
คันยามเรากินตอนมันคั้นออกมาแล้วมันคือบ่คือผักกะเดา
บ่รู้แต่ว่าตอนลวกผักกระเดาสัดๆเลย
มันเป็นผักเสี้ยนเลยเด้
อือ เมื่อนั้นยายลวก ลวกกันนะเขาคั่นเขายังคั่นได้ลวกมันจัง
กินสดเขาก็กิน
เว้าค่ากินสดเพิ่นโอ๊ย
อีหลีอีหลี เห็นคุณนายฝรั่งเขากินสดอยู่
ก็รู้อยู่ว่าตอดบ่ได้ไปหาหมอก็จะตรวจติล่ะ
เอาเจ้าว่าให้มันตอดโลดบ่ได้ไปหาหมอดอกมันตอดโลด
ก็รู้อยู่ก็แต่ว่าก็จะตรวจตัว บ่ได้ไปหาหมอก็คันอยู่3 มื้อพุ่นเด้อ
บ่ได้กินหลายปีว่าแต่ได้กินปีนี้เนาะ
ทั้งเจ็บทั้งแสบ
ฮะพี่ยะ
ฮะ
บ่ได้กินผักเสี้ยนหลายปีแล้วว่าแต่ได้กินปีนี้เนาะ
มามา แม่นเจ้าอย่าไปกินเด้อ
กินอยู่มากินส้มผักเด้ มากินมากินไปเมืองไทยบอกยายคั้นไว้ถ่าแล้ว กับแกล้มอย่างดีเด้พี่ยากับบักพริกหน่วย
เชิญเชิญเชิญ ท่านอยู่บ่กล่อง
เก็บไว้ไว้
พี่น้องเฮาสิบ่วิน
แต่ดูได้หลายไป อีกจักเอาอีกจักหน่อย
บ่พอบ่พอ บ่พอ
เพราะว่ามัน
เพราะว่าคันลงแล้วมันสิเรียนนี่
มีออเดอร์พร้อมนะ
เอาเด้อขึ้นพร้อมค่ะ
ออเดอร์ FC เอาก็เอาติล่ะ
เอาว่าเงานี่ เงานี่เด้
FC เออเอาก็เอา
เงานี่งามเด้ โอ้ยกรอบดีปัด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  นะ
เนี่ย ตรงนี้เป็นสะอาดเด้บ่มีหมามีหยังเข้ามาเด้อตรงนี้
ควันเจ็บได้ยายสิไปเจ็บผักกระเทียมจักหน่อย
เอาบ่มีมือเก็บมาเก็บพี่
เอา
กระเทียมเข้าไปเก็บ
สิเอาเทียมจักสี่หา
พายถุงอยู่
ยอด เดี๋ยวกระเทียมจักสี่หายอดไปผัดใส่ตับ
หาสิหายอดมันได้เก็บยากอยู่บ่สิหายอด สิเอาดอกมันคือสิเอาอัน
เอาดอกมันเอาดอกมันจักสี่หายอดจักสี่หาดอก
เอาใบมัน สิหาดอกหน่อยๆนึง
เดี๋ยวไปผัดใส่ตับจักหน่อย
ก็ลองเอานี่ไปผัดเบิ่งติล่ะพี่ยะ
น้อง บัว กินรสเธอเส้นเสียบ ฉันคือสิว่าเส้นเสียบหรอก นางเอกคนนี้มีค่าตัวบ่เนาะ
มี
อยากรู้ว่านางเอกคนนี้สิมีค่าตัวบ่เนาะ
นี่
อีหลีว่ะ
ก็ค่าผ้ามาเก็บนี่เด้
บ่เรื่องน้ำมันกับน้ำมันเฮาบ่พามาพามาบ่
เอามากมาเนาะ ปะเป่าตรงนั้นแล้วก็พอแล้วล่ะ
แต่พูดว่าพามาก็ยังมาเองแม่นบ่
ดีหลายหลาย
มาเองเสยบ่
โอ้ยน้ำปักตีน เอาคือบ่เอาสิเอาทางไหน
พี่อยากเอาตรงนี้มันจังกรอบ
เออไปเอา เอาตรงใดก็เอา
มันจังบ้านนี่มีดอก
ไม่ถ่ายไกลๆเด้อบ่อยากมุดหัวลอดหัวเข้าไป
นี่มึงนี่งามงาม
มีดอกนี่ละมัก
อีดีบ่
แม่น
งามขวบขวบ
น้ำปักตีน
ยายบางไปเก็บนอเขียงมาหยัง
นอหยังก็
นอเขียง
อิหยังนอเขียง
นอผักบุ้งเฮานั่นล่ะ
อ้าวก็เขียงบ่
จักแล้วละวานคือนอเขียง
เขียง ต้นที่เป็นหนามนั่นน่ะ
โนผักบุ้งเฮานี่
โนหมายถึงอยู่เมืองไทย หน่อเขียงมันเป็นหนาม
ต้นเขียงที่อันใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ น่ะ
ที่ไฟไหม้มันขึ้นมา
เออ นั่นล่ะ
แล้วมันก็เป็นหน่อขึ้นมา คือจั่งหน่อหวายหน่อหยัง
เออ สมัยโบราณเขาบ่กินนี่เนาะ
กินหยังหน่อเขียง
หน่อเขียงอะ
บ่เคยกินจักเทื่อได้ล่ะ
สมัยโบราณบ้านเฮาเขาบ่กิน
มันกินได้อยู่บ่
กินได้ เอามาแกงแซ่บเนาะเขาว่า
บ่
แต่ว่าสมัยโบราณคนบ้านเฮาเขาบ่กินนะ เอาไป เอาอีก เอาถือกระต่าไปได้ อย่าไปเก็บอันนั้นก่อน
มันนี่เก็บเอง ยอดใหญ่ก็มีได้ หังบ่ได้เข้าไปเอา เอ๊บ ปะ ก็ล่ะพี่น้อง มันเต็มกระต่าแล้ว หังสิเฮ็ดคลิปคั่นก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเด้อ ได้บักหลายเต็มกระต่าเลย สวัสดีค่ะ พี่น้อง